ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คราวนี้เรามาดูเกมมือถือภาษาไทยกันบ้างนะครับ ดูจากสภาพน่าจะแปลมาจากจีนนะครับ ชื่อเกมก็คือ Rai Tiem Tan นะครับ ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเขียนตรงตัวเลย Rai Tiem Tan นะครับ ก็เป็นเกมแนวแอคชั่นนะครับธีม 3 ก๊ก ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เล่นได้ยาวแน่นอน เพราะว่ากว่าจะระบบเปิดครบเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม ซึ่งผมก็เล่นไปเบื้องต้นแล้วเลเวล สามสิบ กว่าๆก็เอามาให้ดูบรรยากาศกันดีกว่าว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะครับ น่าสนใจยังไงอะไรยังไงนะครับ เข้าไปสู่เกมกันเลยก็แล้วกัน นี่นะครับ ก็เนี่ยครับ ดูจากลักษณะก็มีตัวละครคนอื่น เจอคนอื่นวิ่งไปวิ่งมาในเมืองด้วยนะครับ แล้วก็คำถามคือแล้วเกมนี้มันเล่นยังไงอ่าจริง ๆ มันจะมี quest อยู่ตรงนี้ กดปุ๊บมันก็จะพาไปส่วนที่เกี่ยวข้องเลยว่าเราควรไปทำอะไร นะครับอ่ะแต่เนื่องจากเป็นเกมที่มันต้องใช้เวลาในการเล่นจำนวนเยอะมาก แล้วผมก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ระบบก็เปิดมาได้จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วเราลองดูระบบที่ที่จะเปิดในอนาคตตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเลเวลสามสิบแปดเปิดระบบสมบัติเลเวลสามสิบเก้ายุทธการอมตะห้าสิบระบบขวัญ หกสิบสุขติระห่ำคืออย่างที่บอกเกมนี้ยาวๆนะยาวๆนะครับอ่าแล้วก็เราสามารถที่จะรับ ของรางวัลได้ตามเลเวลที่เราถึงด้วย ตอนนี้รับได้ถึงเลเวลยี่สิบ แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ กว่าระบบจะเปิดพบหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมศึกข้ามเซิร์ฟเวอร์ โอ้โห เล่นยาว เล่นยาวเลยเกมนี้ ใครที่กำลังหาในแอคชั่นเล่นยาวๆแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบก่อนกันละกันนะครับ หลักๆที่ผมจะนำเสนอเลยก็คือการต่อสู้นะครับ มันอยู่ฝั่งนี้ แสวงศึกนะฮะ กดปุ๊บตัวละครก็จะเดินไปหา เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้อง เราก็จะเจอคนในประวัติศาสตร์ 3 ก๊กมากมายนะครับแสวงศึกก็คือเป็นการต่อสู้ทั่วไปนั่นแหละ ซึ่งการต่อสู้เกมนี้เนี่ยก็จะมีเป็นด่านๆ แล้วก็จะมีเรื่องของดาว อ่ะ ถ้าเกิดว่าเราผ่านทำอะไรนะทำภารกิจย่อยตามที่มันบอกเราก็จะได้ดาวมา สะสมดาวแล้วมาแลกของได้ เออ ระบบนี้น่าจะพอคุ้นเคยนะครับ และด่านไหนที่เคยผ่านสามดาวไปแล้วสามารถกวาดล้างได้ด้วยเห็นไหมก็คือไม่ต้องไปลงไปสู้กดปุ๊บมันก็จะสรุปให้เลย ได้ของเลยทันที อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีทั้งแบบง่ายทั่วไปนะครับ แล้วก็มีแบบฉกาจก็คือแบบยากนั่นเอง ต่างกันยังไง ทั่วไปเนี่ยมันจะ drop ของธรรมดา แล้วก็ผ่านตามเนื้อเรื่องนะครับ ส่วนฉกาจเนี่ยมันจะ drop ของดีหน่อย แล้วก็จะ drop พวกเศษของตัวละครมา เกมนี้เรียกเศษว่าหินจิตนะครับ หินจิตผลนะเราสะสมไอ้พวกเนี้ยครบ เราก็จะเรียกตัวละครตัวนั้นมาใช้ได้ เออ ถ้าเกิดมีตัวละครตัวนั้นอยู่แล้ว เราก็สะสมหินจิตเนี่ยแหละ เพื่อที่จะไปเพิ่มดาวให้กับตัวละครได้ เออ มันก็นะระบบแบบนี้เราน่าจะเคยเห็นเนาะ เดี๋ยวลองไปดูการต่อสู้สักด่านหนึ่งกันละกันนะครับ อ่า สังเกตนี่ขุนพลผม อ่า ตอนนี้มีแค่หกคนนะครับ ก็เลือกคนที่เก่งที่สุดลงนะครับ เกมนี้คือแบบว่าขุนพลเนี่ยเราก็เห็นอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าประเภทด้วยกันนะครับ อ่ะไปสู้กันเลยกันละกัน เกมนี้ค่อนข้างดีตรงที่ว่า มี auto อ่ะแน่นอนอยู่แล้ว มี auto ให้ ถ้าไม่อยาก auto เล่นเองก็ได้ ซึ่งระบบการควบคุมเกมนี้มี สอง ประเภท ก็คือแล้วแต่ความชอบของของคนนะครับ อย่างกดเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือเป็นอีกประเภทหนึ่งก็คือกดที่หน้าจอ นะครับ พอเดินไปผ่านศัตรูตัวไหนก็จะโจมตีนะครับ แล้วก็จะมีการเก็บเกจนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ skill ได้ สังเกตเราลงขุนพลมาได้ สาม คนก็จริง แต่เราจะสู้ทีละตัวนะครับ อ่า ก็เราสามารถที่จะกด double เรียกว่ากดสองทีอ่ะเพื่อที่กลิ้งหลบได้ กดค้างไว้เพื่อชาร์จแล้วใช้ใช้พลังได้นะครับ เห็นไหมมันจะเสียเกจจำนวนหนึ่งนะครับ หรือแม้กระทั่ง flick นะครับ เลื่อนนะครับ ไปทิศทางที่กำหนดก็จะเป็นการสไลด์ไปฟันนะเรียกว่าการควบคุมหลากหลายจริงๆนะครับ อ่าและอย่างที่บอกมันมีการควบคุมสองแบบ ก็คือใครที่ท่านเล่นมือเดียว หรือจะเล่นผ่านทางโปรแกรมช่วยเล่นเนี่ยแบบแรกอ่ะมันจะดีกว่า ก็คือแบบที่ผมให้เล่นเล่นให้ดูเมื่อกี้ แต่ถ้าใครเล่นในมือถือ อยากจะเล่นแบบแนวแอคชั่นก็เลือกแบบคันโยกได้นะครับ มันก็จะเป็นมาแนวแอคชั่นเลยเห็นไหมเออก็คือเดินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสกง skill ให้ใช้อยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าก็นี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ คงคงคงเรียกว่าไงอ่ะ คือมันแล้วแต่คนชอบอ่ะว่าอยากชอบแบบไหนนะฮะ ส่วนผมเหรอ มันมี auto แล้วนี่ ผมไม่ต้องเล่นอะไรมากใช่ไหมครับ <laughs> ผมก็คอยเอ่อกดสกง skill อย่างเดียว เพราะเกมนี้ auto จะไม่กด skill ให้ ยกเว้นใน พี วี พี มาดู skill ของตัวละครเราครับอ๋อแฮหัวตุ้น อ่าแฮหัวตุ้น อันนี้คือเป็น skill ของคนที่เราไม่ได้เอาลงมาก็จะมาช่วยโจมตีได้นะครับ แต่ถ้าเป็น skill ของเรานี่กดด้านล่างนี่เนี่ยมีกลิ้งหลบใช่ไหมครับ กดได้นะครับ มี dash ไปฟันใช่ไหมกดได้ มีชาร์จปล่อยเห็นไหมครับ แทนที่เราจะกดค้างกด flick เนี่ย ถ้าเป็นการควบคุมแบบเนี้ยจะมีมาให้กดตรงนี้แทน เออ ก็แล้วแต่ความชอบ <laughs> แล้วแต่ความชอบครับ เดี๋ยวใช้ skill ของนี่ใครนะ อุยกายนะครับ นี่นี่โขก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 อย่างรุนแรง นะฮะ พอเห็นสภาพการต่อสู้ไหมเออ อ่า แล้วก็เกมเนี้ยการต่อสู้มันเยอะ เยอะมาก มีเท่าที่ผมดูนะ มีเป็นสิบระบบเลย แต่คือการต่อสู้มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ มีแบบ MOBA ด้วย เออ มีแบบ MOBA ด้วย มีแบบอะไรอะ สู้ไปเรื่อยๆก็มีแบบ Survival มี คือเกมเนี้ยเยอะ นะ แต่ผมอาจจะ test ให้ดูแค่บางระบบเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าจะ test ได้ดูทั้งหมดเนี่ย น่าจะสามชั่วโมงผมว่าก็รีวิวไม่เสร็จ อ่า จริงๆ นะก็ส่วนใหญ่การต่อสู้จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เนี่ยแหละก็คือระบบการต่อสู้แสวงศึกนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างต่อมาเลยฝึกปือ อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็น dungeon หรือการต่อสู้รูปแบบอื่นๆ พิเศษขึ้นมานะครับ เนี่ยมันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า ระบบด้วยกันนะครับ ระบบอันนี้ยังไม่เปิด ซึ่งการต่อสู้มันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะแค่แบบแบ่งประเภทนะครับอลองเข้าไปดูที่นิมิตอสุราก็ได้นะครับ กดปุ๊บก็จะวิ่งไป หา เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องนะฮะ บังทองครับ บังทอง อ่ะ มันก็จะเป็น dungeon แบบนี้ ซึ่งลงได้วันละสองครั้ง และลงเนี่ยก็จะได้ของจำนวนมาก นะ ก็มีทั้งของ อ่า อันนี้อะไรนะ ตังใช่ไหมอ่า เอาไปขายแล้วได้ตังมา อันนี้ก็จะเป็นใบ อี เอ็กซ์ พี ขุนพล อันนี้ก็จะเป็นหินที่เอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ ก็มาลงมาสู้ได้นะครับ สรุปก็คือเป็น dungeon พิเศษไว้หาของ แต่ลงได้วันละสองครั้ง อ่า แล้วก็มีสู้บุรุษ อ่า สู้บุรุษอันนี้ก็คือจะสู้ไปเรื่อยๆ ผ่านทีละด่านก็จะได้ของไปเรื่อยๆ พอเราอ่าผ่านครบดาวที่กำหนดเนี่ย เราก็สามารถรับของพิเศษได้ อ่า อันนี้ก็คือเป็นแนวแบบ Survival สู้ไปเรื่อยๆนะครับ สู้ทีละขุนพลไปเรื่อยๆนะครับ อีกอันนึง สิ้นทัพนะครับ สิ้นทัพ อ่ะ เดินไป สิ้นทัพ โจหยินแหนนะ ขุนพลเนี่ยรู้จัก สิ้นทัพอันเนี้ยเป็นระบบที่เอาไว้บอทเลย เออ มันเป็นระบบที่เอาไว้บอทเลย คือพอเราเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีศัตรูมาเรื่อยๆ มีเวลาให้เราประมาณ ห้า ชั่วโมง ถ้าผมดูเวลามาไม่ผิดนะครับ มีเวลาให้เราประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงประมาณนี้ แล้วเราก็ปล่อยบอทได้เลย ตัวละครเราก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่ฆ่าศัตรูได้จะได้ตังค์ แล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ย ถ้าเราฆ่าได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว เราจะมารับ อี เอ็กซ์ พี ได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว เพราะวันนี้ผมก็ไม่ต้องลงแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเลิกเล่น เราจะไปนอน เราจะไปกินข้าวข้างนอกอะไรเงี้ย เราก็มาเปิดบอทที่ระบบเนี้ยทิ้งไว้ได้ มันจะได้ตังค์มาเรื่อยๆนะครับ สรุปไว้บอทระบบเมื่อกี้นะครับ <laughs> ไว้บอท คือเราไม่จำเป็นต้องให้มันสู้เสร็จ สี่ห้า ชั่วโมงแล้วค่อยออกนะ คือพอฆ่าครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวกดออกมาเลยนะครับ เราได้ของเหมือนกัน พิชิตขุนพล อ่ะอันนี้ก็เป็นแนว Survival เหมือนกันนะครับ ก็จะตะลุยไปทีละด่านนะครับ เมื่อถึงแต่ละ checkpoint เนี่ย มันจะมีการประเมินไงว่า เฮ้ย ด่านหนึ่งเราได้กี่ดาว สอง สาม สี่ ห้า ดาวได้กี่ดาว แล้วเราก็จะเอาแต้มดาวเนี่ยมาแลก buff ได้ อ่า เนี่ยแหละ ก็จะเป็นแนว Survival เหมือนกัน วันนี้ผมสู้ไปได้แค่นี่เอง สิบสี่ ด่านนะครับ <laughs> ได้ได้แค่ สิบสี่ ด่าน นะ เออ อันนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่ง สังเกตว่าการต่อสู้เกมนี้เยอะ และแต่ละการต่อสู้อ่ะมันจะมีแต้มพิเศษของของตัวมันเองด้วยนะครับเอาตัวอย่างนะกันอ่ะพิชิตขุนพลใช่ไหมเนี่ยมันมีมันมีร้านค้าแรกนะครับ ซึ่งซึ่งเราก็ได้มาจากกิจกรรมแต่ละกิจกรรม สังเกตดูร้านค้านะครับ มันมีเหรียญกิจกรรมเยอะ ก็คือแบ่งตามประเภทที่เราที่เราอ่าที่เราลงไปเลยอ่ะเห็นไหมเหรียญอ๋องเหรียญอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นไหมเออ เพราะฉะนั้นเกมนี้หลากหลาย การต่อสู้หลากหลายไม่พอ สกุลเงินก็หลากหลาย แล้วเราก็ไปแลกของนะครับ ได้เยอะแยะมากมายนะ ได้เยอะแยะมากมาย อ่ะนี่คือฝึกปือเป็น dungeon พิเศษทั้งหลายแหละ ต่อมาแข่งขันอันนี้เป็น พี วี พี นะก็มีทั้งสู้แบบตัวต่อตัวนะครับ ก็คือเรียกว่าไงดีล่ะ ก็ตัวต่อตัวเป็น พี วี พี ธรรมดาทั่วไปนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูก็ได้ เนี่ย อ่ะสิ่งที่คุณจะควรทำก่อนเลยในการเข้าระบบนี้คือมาจัดทัพก่อน จัดทัพก็คือจัดทีมที่ดีที่สุดของเราไว้ เพราะเวลาศัตรูมาสู้กับเราอ่ะมันจะเจอทีมนี้ เพราะนั้นได้ตัวใหม่มาเก่งๆก็มาที่นี่นะครับจัดทัพให้เรียบร้อย เวลาจะสู้กับคนอื่นก็ง่ายๆครับก็ดูว่าศึกทีมของเขาเนี่ยเท่าไหร่ใครที่น้อยกว่าเราเราก็มีโอกาสสู้ชนะนะครับและทุกทุกครั้งที่สู้ชนะเนี่ยมันจะมีแบบแต้มให้เราด้วยนะครับ เออพอแต้มถึงตามที่กำหนดก็มารับของได้รู้สึกชนะจะได้สองแต้มแพ้จะได้แต้มหนึ่ง เออส่วนใหญ่เราชนะอยู่แล้วล่ะถ้าเกิดเราหาคนที่อ่อนแอกว่าเรานะครับแล้วก็มีรางวัลด้วยอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าอันดับของเราเนี่ยไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆตามที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็ลองสู้กันดูกันละกันนะก็มีเท่านี้อ่ะแล้วก็มีการคารวะด้วยนะคารวะที่หนึ่งนะครับได้ตังค์ <laughs> คารวะที่หนึ่งได้ตังค์ อ่ะแล้วก็เหมือนกันครับทุกกิจกรรมเกมนี้จะมีแต้มของตัวเองก็มาแลกที่ร้านค้าได้ อ่ะอีกอันนึงอ่ะก็ใกล้ๆกันศึกชิงชัยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการต่อสู้แบบสามต่อสาม นะครับอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมจะเทสให้ดูกันละกันนะครับ ก็สู้เลยนะฮะก็เดี๋ยวผมเลือกตัวละครสังเกตนะเราเลือกได้แค่คนเดียวนะครับอ่ะสู้เลยแล้วมันก็จะหาคนที่เล่นระบบเนี้ยอยู่ มาทั้งหมดหกคนด้วยกันรวมเราด้วยนะเป็นหกคนเห็นไหมมันก็จะแบ่งโอ้ยผมสู้ได้ป่าวะเนี้ย ทีมผมน่าจะได้นะเวลสี่สิบ แล้วมันก็จะสู้แบบ โมบ้า ครับจะมีแค่สองเสาถ้าเสาแตกก็คือชนะ เดี๋ยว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 ผมสู้ auto กันมาผมลืมปรับ เดี๋ยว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 เนี่ยนะถ้ามัน auto มันจะโง่ๆอย่างเมื่อกี้ครับ <laughs> บวกเขาบวกกันแล้วเรายังไม่บวก ทุบเลยพวกทุบทุบเออเออนั่นแหละบวกกันไปครับคือถ้าเกิดไม่มีคนอยู่บริเวณนี้มันก็จะ bot เป็น bot แทนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเราทำลายเสานะฮะ เรียบร้อยเสาไปหนึ่งนะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตาย กิ้งกันใหญ่เลยกิ้งกันใหญ่เลย ทุบไปทุบใครวะน่ะ ทุบอันติไปทุบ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  <laughs> เฮ้ยเอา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 ยาก่อนเอายาก่อน เออ เฮ้ยมันมากันเยอะแล้ว ตายเลยนะครับแม่อันนี้ต้องอาจจะต้องรอพ่วงหน่อยผมไม่ค่อยถนัดการควบคุมแบบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อนเป็นปะทุก่อน นะครับ อันนี้ก็เหมือนโมบ้าเลยนะครับก็รอตื่นนะครับไปลุยกันต่อเล่นเองจะง่ายกว่านะครับ เอ้ยเฮ้ยเอานี่เลยเอานี่เลยเออเอาเสาเลยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เข้ามาใกล้ๆอย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวผมแข็งเวนกำลังกดอันติเซ็ง ตายเลยโอ้กำลังกดอันติเจอมันแช่แข็งแล้วก่อนนะครับ เผลอๆแพ้ด้วยเนี่ยเอาจริงๆ เราทำลายเสาไปได้เอาเนี่ยเนี่ยโอ้ยมันมาถึงนี่แล้วเหรอ มาดิทุบโอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว แต่ผมสกัดได้รอบนี้ ต้องกิ้งก่อนต้องกิ้งมันมาถึงมันบุกถึงบ้านเราเลยเว้ย เฮ้ยทำไมเลือดเต็มอ่ะหรือว่ามี skill เพิ่มเลือดวะ ทุบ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  อือเอาให้ตายก่อนเอาไอ้ตัวนี้ให้ตายก่อน โอ้ตายเลยแม่ผมสู้ไม่ได้คนนี้น่าจะเลเวลสูงที่สุดของเขาแต่เล่นฉลาดนะมาบวกผมวงในแล้วปล่อยให้ปล่อยให้อ่าอีกสองคนน่ะมาตีเสา เดี๋ยวผมไปตีเสาบ้างนิวดีจะพังแล้วอะ โหแพ้เลยแม่ เสียดายครับเสียดายแพ้ละเสาแตกสองอัน อ่ะก็ถือว่าเนี่ยแหละครับ <laughs> เป็นการต่อสู้แนว โมบ้า นะครับก็คือถ้าเกิดมีคนเล่นอยู่จะเจอคนหมดเลยหกคน นะครับเจอคนหมดเลยนะน่าเสียดายน่าเสียดายนะครับ อ่าโอเคนี่ก็คือเป็นการต่อสู้อีกประเภทหนึ่งอ่าแล้วก็มีอันสุดท้ายแล้วนะครับแข่งขันก็คือเป็นกุญแจนะครับเมื่อกี้มองไม่ทันอะไรกุญแจทวาร นะก็เป็นการต่อสู้อีกประเภทหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอ่า มันจะเจอคนน่ะแต่เป็น เอ ไอ นะ ถ้าเกิดเราผ่านเราก็จะได้รับหีบนะครับผ่านทีละคนก็ได้รับหีบผ่านทีละคนก็ได้รับหีบเนี่ยก็ได้มาเรื่อยๆนะครับอ่านี่ก็เป็นการต่อสู้ทั้งหมดสามประเภท รวมกับอ่าดันจี้พิเศษด้วยก็มีทั้งหมดแปดระบบ กิจกรรมแปดกิจกรรมที่ทำให้เราอ่าหาอะไรทำได้ไม่เบื่อนะครับแล้วก็อย่าลืมมาลงให้ครบตามโควต้าทุกวันจะได้ของรางวัลมากมาย โอเคนี่คือการต่อสู้นะครับก็อย่างที่บอกแหละศึกข้ามเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็จะเปิดทีนี้เรามาดูอย่างอื่นกันบ้างนะครับเอาด้านล่างแล้วกันเป็นระบบหลักนะครับอันแรกเลยใบนะครับมันเขียนว่าใบนี่คือเป็นอุปกรณ์นั่นเองนะครับก็เราเกมนี้การอัปเกรดมันจะแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ คือเราไม่สามารถตีบวกเกินทีละห้าขั้นได้ เราบวกหนึ่งถึงบวกห้าปุ๊บถ้าจะบวกต่อเนี่ยเราต้องใช้หินทะลุตีบวกก่อนอย่างเช่นตอนนี้ผม เดี๋ยวอัพมาแล้วกันม้าเนี่ยตันที่ยี่สิบ นะบวกยี่สิบต้องใช้หินอันนี้ในการทะลุ นะครับแล้วก็จะเห็นไหมมันก็จะตีบวกได้มากขึ้นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคอยทะลุแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่าหินพวกนี้หาจากไหนอ่าถ้าถ้ากลัวเกมนี้มันมีระบบ กลัวหาไม่เจอนะเกมนี้มันมีระบบหาของเห็นไหมมันจะมีบอกว่า drop ที่ด่านไหนมั่งนะครับสบายเกมนี้สบาย นะอันนี้เราก็มาทะลวงแล้วก็อัปเกรดซะนะครับ เนี่ยเสียตังค์เยอะนะเกมนี้ใช้ตังค์กันเยอะมากบางทีมันตีตีไม่ตีอะไรนะตีไม่ติดด้วยนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเมื่อกี้ผมกดตีบวกห้ามันไม่ขึ้นไปสามสิบมันกลายเป็นยี่สิบแปดบ้างยี่สิบเจ็ดบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยยี่สิบเก้าเห็นไหมตีตี fail ไปครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้คือการตีบวกนะครับทะลุทะลุไปเรื่อยๆครับจะได้ตีบวกได้เออไม่ให้ เออก็ถูกแล้วทะลุไปเรื่อยๆจะได้ตีบวกได้เอ่อไปเยอะๆนะครับตัวละครเราจะได้เก่งขึ้น อ่ะอันนี้คือมีผลกับอ่าทุกทุกตัวละครนะไม่ได้มีผลแค่อ่าผลพลคนใดคนหนึ่งเท่านั้นคือเกมเนี้ยการอัปเกรดทั้งหลายแหล่เนี่ยมันจะไปเพิ่มให้กับทุกตัวละครเลยอ่ามันจะเพิ่มให้กับทุกตัวละครเพราะนั้นบวกอะไรได้ก็มาบวกนะครับบวกอะไรได้ก็มาบวก อ่ะทีนี้อ่ะเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการตีบวกนะครับ ก็ต้องใช้หินเนาะในการทะลุทีละห้าเลเวล ต่อมาอัพดาวเช่นเดียวกันนะครับ อัพดาวเนี่ย อ่าเราจะต้องใช้หินในการทะลุนะครับ เนี่ยพอมันพอมันบวกสิบปุ๊บ เราก็ต้องใช้หินทะลุ อ่าทีนี้มันก็จะสามารถที่จะอัพขั้นขึ้นมาได้ แล้วก็ตีบวก นะอัพดาวขึ้นไปได้อีกห้าขั้นสสรุปคือใช้หินหมดเลยไอ้พวกเนี้ยระบบเนี้ยใช้หินหมดเลยนะเพราะนั้นเราก็ไปอัปเกรดของที่เราคิดว่าสำคัญก่อน อืม นั่นแหละนะครับ ก็ลองมาอัปเกรดกันดูแล้วกัน อันสุดท้ายพัฒนานะครับ อันนี้ก็คือเราต้องหาหินเหมือนกันเป็นหินพัฒนา แต่หินพัฒนาเนี่ยได้จากกาจะปองอย่างเดียวเลยนะครับ มันมันไม่มีให้หามาจากระบบอื่นนะ แต่ไม่แน่ก็ต้องรอกิจกรรมอาจจะมีในอนาคตก็ได้ อันนี้คือจะเพิ่มความแรของของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ อ่ะนี่คือเรื่องของอุปกรณ์ เสร็จแล้วด้านล่างมียศด้วย อ่ะยศเนี่ยคือมันจะอัพยศได้ถ้าเกิดเรามี แต้มแต้มมันชื่อแต้มอะไรอ่ะค่าพิชัยเนี่ย ตามที่กำหนดก็จะอัพยศได้ครับ การอัพยศเนี่ยก็หาจากนี่ครับทำ quest ประจำวันกับไปศึกชิงชัยไอ้สามต่อสามเมื่อกี้ที่ผมแพ้มา เออนะครับทุกครั้งที่เลื่อนขั้นเนี่ยจะได้รับเงินด้วยนะครับ แล้วก็ status ก็จะเพิ่มด้วย เพิ่มทุกคนนะครับ เพิ่มทุกคน นะท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ยังมีอีกหลายระบบที่ยังไม่เปิดตอนนี้นะครับ อยู่ด้านซ้ายเต็มไปหมดเลยเห็นไหมสูงสุดเลเวล เก้าสิบสองกว่าจะเปิดครบนะครับ อันนี้ก็ใครชอบก็มาลองเล่นกันดูแล้วกันระบบเยอะจริงๆ ต่อมาข้างๆขุนพลอ่าขุนพลนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีหกตัวเนาะวิธีการหาขุนพลผมก็พูดไปแล้วเนาะก็คือต้องสะสมเศษ นะครับ และทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเกมนี้มันจะมีเรื่องของ เรียกว่าอะไรค่า cap อะ ศึกขุนพลเกมนี้ใช้คำว่าศึกขุนพล ถ้าเกิดเรามีศึกขุนพลเยอะๆเราสามารถที่จะมากดอัพเลเวลตรงนี้ได้ มันจะเป็นการการเพิ่มค่าศึกนั่นเองทำให้ตัวละครทุกตัวเนี่ยมีโบนัสเพิ่มขึ้นอีก เห็นไหมเพราะฉะนั้นเกมนี้การที่จะพัฒนาให้ตัวละครเก่งมันทำได้หลายวิธี ก็คือไปอัปเกรดอุปกรณ์มาเพิ่มค่าศึกและก็อื่นๆนะครับ นั่นก็คือเป็นการอัปเกรดโดยรวม ทีนี้มันก็จะมีการอัปเกรดรายคนด้วยอ่ามันมีโดยรวมกับรายคนเห็นไหมมันจะแยกเป็นสองอัน อ่าการอัปเกรดตัวละครทำไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเป็นเรื่องของการอัพตีบวกนะครับ อัพตีบวกอ่าอันนี้อุยกาผมบวกสี่ใช่ไหมครับอ่าก็เราต้องสะสมหินให้ครบตามนี้นะครับ เมื่อเมื่อครบเนี่ยเราก็จะกดอัปเกรดได้ มันก็จะอ่าเปลี่ยนจากบวกหนึ่งเป็นบวกสองไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ระบบต่อมาเนี่ยอัปเกรดนะครับ อันนี้คือเพิ่มเลเวลนั่นเองใช้พวกนี้นะครับ ใช้พวกเนี้ยได้นะไอเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้แล้วกันอัปเกรด แฮหัวตุ้นก็แล้วกันนะครับ แฮหัวตุ้นนี่เขาแจกนะ อ่าแล้วก็เราจะได้อ่ะต่อมาอัพดาวเนี่ยไหนๆก็พูดถึงการอัพดาวแล้วอัพดาวเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเราต้องเอาเศษของตัวละครสะสมให้ครบนะครับ ก็จะอัปเกรดได้ อ่าทุกๆขั้นเนี่ยสีอ่ะแต่ละสีมันจะมีทั้งหมดห้าดาวด้วยกันนะเขียวฟ้าม่วงส้มแดงทองนี่คือความแรของเกมนี้นะครับ ตอนนี้คือเพิ่งสีฟ้านะแล้วก็อุยกายใช่ไหมอ่าอุยกายผมเพิ่งสีม่วงเองนะครับ ต้องสะสมอีก อีกเยอะเหมือนกันนะกว่าจะขึ้นสีส้มได้นะครับ เพราะอย่าลืมมันต้องอัปเกรดให้เต็มห้าดาวก่อนถึงจะเลื่อนสี นะครับ อันสุดท้าย skill อ่ะเกมนี้มีเหมือนกัน มันจะมีแต้ม skill อ่าไว้ให้ ยี่สิบ แต้มนะครับ ถ้าใช้หมดแล้วก็ต้องรอเวลา เราก็สามารถมาเพิ่มได้ เออ มาเพิ่มได้นะครับ skill เนี่ยจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราตีบวกตัวละครเยอะขึ้นนะ ตีบวกก็คือ rune นี่แหละจำได้ไหมอ่า ก็ตีบวกขึ้นไปนะฮะก็ skill จะปลดล็อกมากขึ้น เนี่ยแหละนะครับ การอัปเกรดตัวละคร เพราะฉะนั้นอย่าลืมอัปเกรดโดยรวมแล้วมาอัปเกรดรายคนด้วย จะได้มีค่า cap เยอะๆนะเก่งๆนะครับ อ่านี่คือขุนพล ภารกิจอันนี้สำคัญผมแนะนำให้ทำภารกิจประจำวัน นะคือเกมนี้มันมีภารกิจประจำวันให้ทำนะครับ ก็มาทำซะจะได้ อี เอ็กซ์ พี level ของ ไอ ดี อ่ะเยอะขึ้นนะเนี่ยผมเล่นวันเดียวเองก็เวลสามสิบหกเลยนะครับ แต่ว่ากว่าจะ ห้าสิบ หกสิบ ผมว่าน่าจะ สามสี่ วันนะน่าจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งแนะนำให้ทำ quest ประจำวันให้ครบนะครับ เพราะว่าทำปุ๊บ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นปั๊บเนี่ยได้ของด้วยตาม step ตามค่าล่าเริงที่เรามี เออ มันจะได้ของมาเรื่อยๆนะครับ เออ นั่นแหละก็อย่าลืมมาทำส่วนภารกิจอันแรกมันก็ตามตามเนื้อเรื่องอ่ะ ผ่านเนื้อเรื่องนู่นเนื้อเรื่องนั่นเรื่องเรื่องนี้มันก็จะได้รับของเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนไอ อี เอ็กซ์ พี คืออะไร อี เอ็กซ์ พี คืออ่า มันก็บอกแค่ว่ามีอะไรบ้างที่มีมีฟังก์ชันไหนบ้างที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะ มันก็บอกไว้เห็นไหมขุนพลเช่นกันนะครับ ก็มีบอก นะครับ อ่ะกระเป๋านะครับ ก็ส่วนใหญ่เข้ามาเปิดหีบ ปกติก็ไม่ได้เข้ามาทำอะไรนอกจากมาเปิดหีบนะครับ มีหีบให้เปิดก็มาเปิดนะครับ อ่ะเปิดเลยเปิดเลยนี่นี่ ได้จิตขุนพลเต็มเลยนะไม่รู้จะสะสมใครครบบ้างนะฮะเนี่ยแหละ ส่วนใหญ่ก็มีเท่านี้มีแค่เข้ามาเปิดหีบที่ที่เหลือเราไม่ค่อยได้เข้ามาทำอะไรอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยมีมีมีกล่องเลเวลด้วยแม่ต้องเลเวลสี่สิบถึงเปิดได้นะครับ จริงๆมันแจกมาเป็นระยะระยะตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วเปิดได้เป็น step step นะครับ ต่อมากองทัพนะครับก็ คือบอกเลยผมไม่สามารถ test ให้ดูได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งเอ่อไม่ค่อยมีใครรับผมสองคือต้องเป็น วี ไอ พี หนึ่งถึงจะสร้างกองทัพได้ ใช้เงินสองร้อย cash เป็น วี ไอ พี หนึ่งเดี๋ยวผมลองกดเข้าเลยแล้วกัน มันจะ มันจะหาเอ่อกิลหรือหา หากองทัพอ่ะที่สามารถเข้าได้อ่ะเข้าให้อัตโนมัติถ้ากดปุ่มนี้นะครับ ผมเคยเข้าไปได้แป๊บหนึ่งแต่เขาก็เตะมันมีมันมีหลายอย่างให้ทำเช่น dungeon ให้ลุยอะไรอย่างนั้นอ่ะมีร้านค้ากิลอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ลองลองหากิลอยู่กันแล้วกันแต่คือ ของผมศึกทีม หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยเลเวลสามสิบหกอ่ะตอนเนี้ยไม่มีใครรับ <laughs> ไม่มีใครรับนะครับต้องเก่งกว่านี้ต้องเก่งกว่านี้นะครับก็ลองมา test กันดูเองกันแล้วกันนะฮะ ระบบเพื่อนเกมนี้มีเหมือนกันแต่ว่าทำได้แค่แชทอย่างเดียวนะครับไม่มีการส่งของไม่มีอะไรทั้งสิ้นในตอนนี้นะครับ อีเมลอ่ะแน่นอนนะเนี่ยผมโดนไล่ออกเลยนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมเข้าไปแป๊บเดียวโดนไล่ออกเลยนะครับ ต่อมาร้านค้าอ่ะก็ผมกดเข้ามาให้ดูเป็นระยะแล้วเนาะร้านค้าก็จะมีอ่าตามเรียกว่าอะไรตามกิจกรรมใช่ไหมใช้ของตามกิจกรรมแล้วก็อันแรกสุดจะเป็นใช้เงิน อ่าซึ่งมันจะมี quest ประจำวันให้เราซื้อของด้วยห้าชิ้นก็อย่าลืมมาซื้อ นะครับของที่มันมีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามเวลาที่กำหนดนะฮะก็อย่าลืมเข้ามาซื้อเพื่อผ่าน quest ประจำวันกันละกัน โอเคเนี่ยแหละคือระบบหลักๆของเกมนี้เสร็จแล้วมันยังมีอีกนะครับมีระบบเสริมนะครับมาดูฝั่งซ้ายซ้ายเนี่ยกดที่รูปตัวละครได้สามารถเปลี่ยนชื่อได้เปลี่ยน display ได้นะครับเราสามารถเปลี่ยน display อ่ ได้แค่ตามเงื่อนไขที่มันบอกเท่านั้น ถึงแม้ผมจะมี หก ตัวละคร แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนได้ หก ตัวละคร เราจะต้องอทำตามที่มันบอกก่อน อย่างเช่น อุยกายอ่ะผมต้องพัฒนาหนึ่งบวกห้าก่อน ถึงจะ ถึงจะเอาอุยกายออกมาเป็นเอาอ่าเป็นเรียกอะไรเป็นรูปตัวละครได้นะครับ คือมันไม่ได้โชว์แค่รูปตรงนี้อย่างเดียวไง มันจะโชว์ข้างนี้ด้วย เวลาเดินในเมืองเห็นไหมเปลี่ยนคนเรียบร้อยแล้ว มันจะโชว์ในเมืองด้วยนะครับ แล้วก็มีการ setting ต่างๆ ก็มาเซตตรงนี้ได้ log อง log out ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใครมี item code อ่ะ ก็เผื่อไปร่วมกิจกรรมของเกมมาได้ item code มากรอกที่นี่ได้ นะครับ มีอะไรอีก อ่ะ ส่วนพวกนี้ สองอันนี้คือเป็นกาชาปองนั่นเอง ขอดาวนะครับ กาชาปอง ก็ไอกาชาปองอันเนี้ยมันฟรี ห้า ครั้งต่อหนึ่งวันนะครับ อันนี้ก็ประมาณวันสองวันอ่ะฟรีครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ต้องมีเงิน cash มากดนะครับ เงิน cash มากด แล้วก็อันสุดท้ายต้องเป็น วี ไอ พี สิบสองถึงจะกดได้แม่อยากจะร้องไห้จริงๆอ่า ต่อมาศาสตราวุธเนี่ยก็เหมือนกันเป็นเป็นเอ่อกาชาปองเหมือนกันนะครับ บางทีเราไปทำกิจกรรมมาได้แล้วได้เป็นตั๋วมาลองเช็คดูนะฮะ ถ้าได้เป็นตั๋วมากดซื้อเลยนะครับ มันก็จะได้ฟรีอ่าก็ลองเช็คดูลองเช็คดู อ่าส่วนอันดับก็อันดับบอกแค่ว่าใครเก่งอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้ลองชื่อนี่ก็คือเป็น รางวัลล็อกอินประจำวันนะครับ เกมนี้ล็อกอินประจำวันเนี่ยมันจะนับไว้ด้วยว่าลงชื่อติดต่อกันกี่วัน และจะได้รับโบนัสเพิ่มด้วย นะซึ่งวันนี้ผมต้องลงชื่อต่ออีกห้าวัน ผมจะได้จูกัดเหลียงก็คือขงเบ้งใช่ไหมเออเกมนี้ขงเบ้งโคตรโคตรเท่อะโคตรเท่นะเท่จริงๆ ส่วนนี้ก็พูดไปแล้วเนาะเป็น quest หลัก อันนี้ก็ในอนาคตระบบอะไรจะเปิดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวพอเราผ่านด่านสามจะได้รับผลผลใหม่ โอเค ก็ระบบนะเลเวลสามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยมีเท่านี้นะครับ มีเท่านี้อ่าส่วนด้านบนพวกนี้ก็คือเรื่องของการเติมเงินและก็การแจกของรางวัลนั่นเอง เนื่องจากเกมของจีนอ่ะจะมีไอ้พวกเนี้ยคล้ายๆกัน ลองมาดูก็แล้วกันนะผมจะไม่อธิบายมาก แต่จะคร่าวๆคือมันมีรางวัลแจกเยอะรางวัลเอ่อ login รางวัลอะไรอะรางวัล login ประจำวัน ถ้าค่าความเก่งถึงอะไรอย่างเงี้ยผ่านด่านถึง อะไรพวกเนี้ยมันจะแจกของตลอด เพราะฉะนั้นสังเกตดูแล้วกันถ้ามันขึ้นแดงๆเงี้ยแสดงว่ารับได้ก็เข้าไปรับเห็นไหมครับเนี่ยมีมีการตีบวกเห็นไหมตีบวกอุปกรณ์ถึงเท่าไหร่มารับของได้ นะครับอ่าก็ลองมาดูแล้วกันถ้ามีแดงๆขึ้น ก็ค่อยเข้ามาดู แต่ถ้าเกิดมีเวลาลองไล่ดูทีละอันเลยครับว่ามันให้ทำอะไร เพราะบางอันมันจะเป็นภารกิจพิเศษที่เปิดตามเวลา แนะนำอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ ศึกท้าทายผมได้อะไรเนี่ยอ๋อพลังลบถึงอ๋อรับของกันอีกแหม มีอะไรได้อีก สวัสดิการอ่ารางวัลออนไลน์อ่าได้รับอีกนะครับ โอเคนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน เกมนี้มีเติมเงินแล้วมีระบบ วี ไอ พี ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเติมเงินดูนะ ใครเติมครั้งแรกนี่ได้นี่เลย นี่นี่ใครเนี่ย เตียวเซียนใช่ไหมใช่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเติมเงินดู ผมจะผมที่เพราะผมลองเติมเงินเพราะว่า อะไรเนี่ย อัปเกรดบัญชีก่อนเติมเงิน อ๋อ โอเค เข้าใจละ คือ พอดีผมเล่นด้วย Account ทดสอบไง มันต้องล็อกอินถึงจะให้เติมเงิน โอเค ลองมากดดูกันละกันว่าเติมเงินด้วยบัตรอะไรได้บ้างนะครับ ก็โอเคเนาะสำหรับเกม Rai Tiem Tan เนี่ยผมขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิด ใครอยากเล่นยาวๆ แอคชั่นธีม 3 ก๊ก เกมนี้โอเคตอบโจทย์ เพราะว่ากว่าจะเปิดระบบครบเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ ก็มีเกมอะไร ในอนาคตนี้โปรดติดตามกันได้นะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ